มาจบ part สุดท้ายกันเถอะกับโปเกมอนร่างเมกาตัวที่เหลือ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ Pokedex ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นโปเกม่อนร่างเมกา part 4แล้วนะครับ ก็จะเหลือทั้งหมด 12 ตัวถ้วนๆเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะมีเสริมมา 3 ตัวนะครับว่ามันเป็นโปเกมอนที่ดูแล้วมีคอนเซ็ปต์คล้ายๆร่างเมกาโดยที่ว่า 12 ตัวที่เหลือนั้นจะเป็น Gen 3 ไปจนถึง Gen 6 เลยนะครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรู้จักโปเกมอนร่างเมกาที่ค้างคามาจาก part 3แล้วก็เป็นตัว Gen 3 กันก่อนเลยครับผมตัวแรกเลยนะครับเมกาโบมันด้าครับเมกาโบมันด้าเป็นโปเกมอนมังกรธาตุมังกรกับธาตุบินนะครับโดยที่ไอตัวเนี้ยผมพยายามจะเรียกชื่อมันว่าโบมันเดอร์แล้วครับแต่ว่าเรียกไม่ถนัดจริงๆนะผมขอเรียกเป็นโบมันด้าไปแล้วกันเนาะเพราะว่ามีบางคนน่าจะเรียกโบมันเดอร์ด้วยโดยที่ว่าร่างกายของมันนะครับส่วนที่เป็นปีกสีแดงอ่ะอันนี้ยังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ส่วนร่างกายที่เป็นสีฟ้าก็จะมีการเปลี่ยนไปเป็นสีเข้มขึ้นแต่ทีนี้นะครับปีกของมันทุกคนจะสังเกตนะว่าถ้ามองจากด้านบนหรือมองจากด้านล่างนี้เราจะเห็นว่ามันมีความเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวนะครับซึ่งให้ทายว่าเมกาโบมันด้ามันชอบปีกนี้ไหมครับคำตอบคือไม่ได้ชอบครับผมคือต้องบอกว่าเมกาโบมันด้านะครับโปรไฟล์ของมันที่ผมตลกเลยนะครับคือมันเป็นโปเกมอนที่มีความโมโหร้ายมากๆนะครับคือแบบหงุดหงิดนะความหงุดหงิดของมันเกิดจากอะไรเกิดจากปีก2อันของมันนี่แหละครับที่รู้สึกว่าปีกดั้งเดิมที่ฉันภูมิใจมันสามารถทำให้ฉันบินได้อย่างเท่เลยอะไรเงี้ยมันก็ดูแล้วจะกลายเป็นปีกที่โบมันด้าเนี่ยมองว่ามีความบิดเบี้ยวนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าถึงแม้ว่าปีกจะบิดเบี้ยวแค่ไหนรูปร่างจะดูไม่ค่อยได้แต่พลังของเมกาโบมันด้าจากปีกของมันนี้ก็ทำให้มันสามารถโจมตีศัตรูในรูปแบบของการยิงลมยิงพายุอะไรพวกนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับทีนี้อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือขาของมันก็จะใช้เป็นเหมือนฐานตั้งเพื่อที่จะให้มันโบยบินจากพื้นดินนะครับบินขึ้นไปแล้วก็ลอบโฉบโจมตีศัตรูอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปครับซึ่งพลังกายที่แข็งแรงของมันนะครับถ้าหากว่ามันยิงพลังพายุโจมตีใส่ศัตรูแล้วมันก็สามารถพุ่งเข้าชนศัตรูได้อย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นรูปแบบการต่อสู้ที่กดดันศัตรูได้ดีมากและเขาจะบอกไว้นะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยเนื่องจากความเครียดความหงุดหงิดของมันที่ปีกของมันต้องกลายเป็นแบบนี้นะครับโปเกมอนเทรนเนอร์เองจะสั่งการอะไรก็ต้องระวังไว้เพราะว่าถ้ามันหงุดหงิดแล้วมันอาจจะผ่านมาเล่นงานโปเกมอนเทรนเนอร์ของมันก็ว่าได้ครับและคราวนี้มาดู status ของเมกาโบมันด้ากัน status ของมันโดยรวมก็คือสูงนะครับเป็น pseudo legendary โปเกมอนนะเนาะพลังโจมตี 145 แล้วก็มีพลังโจมตีพิเศษ 120 อย่างนี้นะแล้วก็มีพลังป้องกันที่ 130 นะครับความถึกพลังโจมตีอะไรพวกนี้ดีมากนะและค่า speed อยู่ที่ 120 ครับผมก็เป็นโปเกมอนที่แข็งแกร่งเลยนั่นแหละครับเพียงแค่ว่าจุดอ่อนคงเป็นธาตุน้ำแข็งเนาะและยิ่งเป็นธาตุ special attack ก็จะยิ่งอันตรายครับและ ability ของเจ้าเมกาโบมันด้าคือ Aerialate ครับ Aerialate ก็เป็นการโจมตีที่ว่าถ้าเป็นธาตุโจมตีธาตุ normal นะครับการโจมตีนั้นจะเปลี่ยนเป็นธาตุบินและก็จะมีพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยด้วยครับและตัวต่อมาก็เป็น Pseudo Legendary โปเกมอนเหมือนกันนะครับคือเจ้าเมกาเมทากรอสครับเมกาเมทากรอสเป็นโปเกมอนขาเหล็กธาตุเหล็กกับธาตุพลังจิตนะครับซึ่งตัวของมันนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามันมีความเป็นแบบเครื่องจักรที่มีสมองมีความรู้สึกนึกคิด มาตั้งแต่ตอนเป็นดันบาวแล้วล่ะครับและทีนี้พอกลายเป็นร่าง2ร่าง3แล้วก็กลายเป็นร่างเมกานี้จะทำให้ตัวของมันนะครับมีร่างกายที่มีความเป็นเหล็กกล้าที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนั้นแล้วมันยังมีมันสมองที่ดีเลิศยิ่งขึ้นด้วยเวลามันต่อสู้กับศัตรูมันจะมีการวางแผนไว้นะครับว่าถ้าเกิดว่ามันจะโจมตีศัตรูแบบนี้ศัตรูมีโอกาสหลบไปทางไหนคือมันคอยจะคำนวณการเคลื่อนที่ล่วงหน้าของศัตรูอยู่ตลอดเวลาเลยและมันก็จะใช้กรงเล็บทั้ง4ของมันนี้ในการที่จะโจมตีใส่ศัตรูอย่างไร้ความปราณีครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่ารูปแบบการต่อสู้ของเมกาเมทากอสที่เข้าพุ่งขย่ำใส่ศัตรูอย่างเงี้ยเป็นภาพที่น่ากลัวขนาดที่คนบางคนก็ไม่สามารถทนดูได้เลยนะครับและส่วนของค่า status เมกาเมทากรอสเนาะก็จะเด่นในเรื่องของค่าพลังโจมตีกายภาพเช่นกันนะครับเท่ากับเมกาโบมันด้าเลยเนาะ145แต่ทีนี้พลังโจมตีพิเศษเนี่ยก็105อันนี้บอกได้เลยว่าไม่ต้องเล่นสาย special แหละและก็พลังป้องกัน2ด้านของมันถือว่าสูงนะครับ150กับ110ตามลำดับและ speed ของมันก็ไม่ธรรมดามีตั้ง110เนาะอย่างนี้ถือว่าเป็นโปเกมอนที่โจมตีเร็วและก็โจมตีแรงครับและเมื่อกี้ที่บอกว่ามันเป็นโปเกมอนที่เราไม่ต้องไปเล่นสาย special หรอกเป็นเพราะว่า ability ของมันนี่แหละครับ ability ของเจ้าเมกาเมทากรอสคือ ability ที่มีชื่อว่า Tough Claw ซึ่ง Tough Claw นะครับจะเป็น ability ที่ว่าถ้าเราโจมตีแบบสัมผัสตัวการโจมตีนั้นก็จะมีพลังโจมตีที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นครับผมและต่อมาเลยกับเมกาลาทิอัสครับเมกาลาทิอัสเป็นโปเกมอนอนันต์ธาตุมังกรกับธาตุพลังจิตโดยการกลายเป็นเมกาลาติอัสนะครับสิ่งที่ต้องพูดถึงอยู่แล้วก็คือเรื่องของพลังจิตพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งของมันมากยิ่งขึ้นและก็ดูแล้วจะมีลักษณะการบินเนาะที่มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันครับและมันเป็นโปเกมอนที่ sensitive ต่อการรับรู้จิตใจของมนุษย์ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับคือถึงแม้ว่ามันจะเป็นโปเกมอนที่ทรงพลังขึ้นนะครับแต่ว่าถ้ามันรู้สึกว่ามีโปเกมอนเทรนเนอร์หรือมนุษย์ที่ไม่ดีอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นมันสัมผัสจิตใจได้ปุ๊บมันก็อาจจะเลือกที่จะออกห่างจากคนเหล่านั้นมากกว่าครับและตัวของมันเองที่จริงแล้วจะใช้คำว่าไม่ค่อยมีความปรารถนาในการต่อสู้ขนาดนั้นนะถ้าเกิดว่ามันเจอกับศัตรูอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีการแบบใช้พลังในการข่มขู่เนาะใช้พลังจิตอันนี้ในการเพ่งกระแสจิตในการขู่อีกฝ่ายหนึ่งและอีกฝ่ายหนึ่งถ้าเกิดว่าไม่สู้ก็อ่ะไม่สู้ก็ได้ก็จะไปเลยอะไรแบบนี้และในส่วนของร่างกายเมกาลาติอัสนะครับเขาบอกว่ามันมีส่วนขนด้วยซึ่งขนที่ปกคลุมร่างกายของมันเนี่ยจะเป็นขนที่เหมือนกับเป็นกระจกครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะหักเหกับแสงเพื่อปรับเปลี่ยนรูปร่างของมันได้ทำให้ผู้คนนั้นเห็นเมกาลาติอัสอยู่ตรงนั้นเอ๊ะแต่ที่จริงแล้วมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะเป็นหลักการที่ทำให้มันสามารถพรางตัวได้เล็กๆน้อยๆครับและถ้าดูค่า status ของเมกาลาติอัสนะครับก็จะเป็นโปเกมอนสาย special ที่แกร่งเลยนะครับพลังโจมตีพิเศษ140พลังป้องกันพิเศษ150อย่างนี้แล้วก็มีค่า speed ที่สูงอยู่ที่110ด้วยนะครับคือเดิมทีลาติอัสมันก็เป็นตัวเพศเมียเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็พอจะเข้าใจได้ว่ามันเป็นโปเกมอนสายตั้งรับมากกว่าโจมตีด้วยประการฉะนี้ครับผมและตัวต่อมาเลยก็จะเป็นเจ้าลาติโอสนะครับลาติโอสเนี่ยจะเป็นโปเกมอนอนันต์ธาตุมังกรกับธาตุพลังจิตเช่นกันนะครับโดยที่ว่าอย่างแรกที่ทุกคนต้องสงสัยเลยคือมันต่างกันตรงไหนล่ะครับพี่หมูเก่งครับจุดที่ต่างกันของเมกาลาติโอสกับเมกาลาติอัสนะครับให้ทุกคนมองไปที่ดวงตาของมันครับผมถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าเมกาลาติอัสนะครับผมม่านตาของมันจะเป็นสีเหลืองๆนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นของเมกาลาทิโอสก็จะเป็นสีแดงๆครับโดยลาทิโอสนะครับด้วยพลังจิตของมันเนาะมันก็มีความสามารถในการสื่อสารกับมนุษย์ได้เหมือนกับลาทิอัสนั่นแหละครับแต่ของโปรไฟล์ลาทิโอสเนาะมันจะมีการ present ว่าตัวเมกาลาทิโอสเนี่ยจะสามารถสื่อสารเอาภาพที่ตัวเองต้องการให้อีกฝ่ายหนึ่งเห็นเนี่ยส่งผ่านกระแสจิตไปและอีกฝ่ายหนึ่งก็จะรับรู้ภาพนั้นครับประมาณว่าถ้ามันต้องการสื่อสารในเชิงการข่มขู่อย่างเงี้ยก็พอจะเป็นไปได้เนาะแบบว่าถ้าเองยังจะต่อสู้กับข้าเองจะเจอภาพอะไรอะไรแบบนั้นหรือกระทั่งว่าถ้ามันมีเรื่องราวอะไรต้องการสื่อสารกับมนุษย์แม้ไม่ต้องใช้คำพูดคำจานะครับแต่การส่งพลังจิตนี้ก็ทำให้มันสามารถที่จะสื่อสารกับมนุษย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับและต้องบอกเลยครับว่าเมกาลาทิโอสนะครับเป็นโปเกมอนที่ก็มีความหยิ่งทะนงในพลังของมันอยู่พอสมควรนะมันจะเชื่องกับโปเกมอนเทรนเนอร์ที่มีจิตใจอ่อนโยนเท่านั้นนะครับซึ่งการเชื่องในที่นี้คือไม่ใช่ว่าเฮ้ยต้องจับมาเป็นเจ้าของนะแต่ว่าถ้ามันเจอกับโปเกมอนเทรนเนอร์ที่อ่อนโยนมันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากผูกมิตรแล้วก็สื่อสารกับโปเกมอนเทรนเนอร์คนนั้นอย่างสบายๆได้ครับและตัวของเมกาลาทิโอสนะครับยังมีการ present ในเรื่องของการบินด้วยนะครับคือมันสามารถที่จะหุบแขนให้มีแรงต้านลมน้อยลงและหลังจากนั้นมันก็จะบินได้ด้วยความเร็วกว่าเครื่องบินเจ็ตเลยและถ้าดู status ของเมกาลาทิโอสนะครับก็จะเป็นโปเกมอนที่มีพลังโจมตี 2 ด้านเนี่ยที่สูงกันเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 เลยนะครับโจมตีพิเศษ 160 แล้วก็โจมตีกายภาพ 130 อย่างนี้เนาะแล้วก็ค่าพลังป้องกัน 2 ด้านก็ดูแล้วจะด้อยกว่าเมกาลาติอัสอย่างชัดเจนครับแล้วก็ค่า speed เท่ากันซะด้วยครับคือก็ชัดเจนแหละว่ามันเป็นโปเกมอนที่เป็นสายโจมตีจ๋าเลยนะครับและ ability ของเมกาลาติอัสกับเมกาลาติโอสก็จะเป็น ability เดียวกันนะครับนั่นคือ Levitate ครับลอยตัวอยู่เนาะก็ไม่โดนการโจมตีธาตุดินก็ว่ากันไปครับผมทีนี้ตัวต่อมานะครับผมเมกาเรคควอซ่าครับเมกาเรคควอซ่าเป็นโปเกมอนห้วงนภาธาตุมังกรกับธาตุบินครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับผมมันเป็นโปเกมอนที่ว่ากันว่ามีชีวิตมาหลายร้อยล้านปีแล้วนะครับและการที่มันอาศัยอยู่ในชั้นบรรยากาศมีการเสพพลังในห้วงนภาตรงนั้นนะครับก็ทำให้มันเป็นโปเกมอนที่สามารถกลายเป็นร่างเมกาได้โดยไม่ต้องใช้หินเมกาเลยครับโดยดั้งเดิมแล้วมันเป็นโปเกมอนที่มีความสัมพันธ์กับกราดอนแล้วก็ไคโอกาเนาะตัวเรคควอซ่าเนี่ยเป็นตัวที่หยุดการต่อสู้ของไอ้2ตัวนั้นเนาะการต่อสู้ของผืนดินกับท้องทะเลแต่ทีนี้เนี่ยการที่มีร่างเมกาเรควอซ่านี้ก็สื่อได้ว่ามันก็เป็นโปเกมอนที่มีสเกลพลังคล้ายๆกับของพลังเกนชิกราดอนกับเกนชิไคโอกาครับไอ้2ตัวนั้นเนี่ยพลังเกนชิดูจะเป็นพลังที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วแต่ว่าเรควอซ่าที่เป็นร่างเมกานี้เหมือนเป็นพลังที่มันได้รับมาแต่อย่างไรก็ตามแล้วนะครับตัวเมกาเรควอซ่าก็ confirm ได้แหละว่ามันเป็นโปเกมอนที่มีความแข็งแกร่งเหนือกว่าไอ้2ตัวเมื่อกี้ได้เลยครับอันนี้พูดกันในเชิงโปรไฟล์เนาะถ้าเกิดว่าไปต่อสู้กันในเกมอันนี้ก็ไม่แน่ครับโดยรูปลักษณ์ของมันก็จะแอบมีความคล้ายร่างเกนชิของเจ้าไคออก้ากับของกราดอนซะด้วยนะครับคือเหมือนกับจะมีส่วนที่เป็นแบบแสงๆเนาะที่เรืองรองอยู่ตามร่างกายและส่วนร่างกายของมันก็จะมีความยาวที่มากยิ่งขึ้นจากร่างเรควอซ่าตามปกติและส่วนหัวของมันก็จะมีเป็นส่วนใบมีดด้วยนะครับตรงนี้แหละเป็นส่วนที่สามารถใช้พุ่งโจมตีศัตรูได้ศัตรูก็จะได้รับแรงกระแทกอันมหาศาลพร้อมจะมีแรงฟันจากการพุ่งชนตรงนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นโปเกมอนร่างเมกาที่แข็งแกร่งเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ครับและในส่วนค่า status ของเมกาเรควอซ่านะครับพลังโจมตี 2 ด้าน 180 นะครับโหดไม่โหดก็ดูเอากันแล้วกันเนาะและในส่วนค่าพลังป้องกัน 2 ด้านอันนี้ก็บางจนน่าใจหายเลยนะ100 ทั้งคู่เลยแล้วก็มีค่า speed 115 ครับคือตัวของมันเนี่ยถ้าเอาเป็นเชิงในเกมแล้วนะครับข้อดีของเมกาเรควอซาคือมันไม่ต้องถือหินเมกาเนาะแค่มีท่าการิวเทนเซหรือก็คือ Dragon Ascent เนี่ยมันก็สามารถที่จะแปลงร่างเมกาได้แล้ว แล้วก็ไปถือไอเทมอื่นๆ ที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวมันอย่างเงี้ยผมว่าก็โอเคครับและส่วน ability ของ Mega Rayquaza ก็จะเป็น Delta Stream ครับ Delta Stream ก็จะเป็นการสร้างสภาพอากาศที่มีกระแสอากาศไหลเวียน ซึ่งสภาพอากาศที่เป็นกระแสอากาศของ Delta Stream นี้นะครับมันคือทำให้โปเกมอนที่เป็นธาตุบินนั้น ถ้าได้รับการโจมตีที่เป็นจุดอ่อนของมัน ก็จะลบการได้เปรียบธาตุนั้นไปครับผมธาตุบินแพ้อะไรบ้างแพ้หินแพ้น้ำแข็งแพ้ไฟฟ้าใช่ไหมครับ Delta Stream ลดจุดอ่อนตรงนั้นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเมกาเรควอซาที่เป็นธาตุมังกรกับธาตุบินนี้ มันก็จะไม่แพ้ธาตุน้ำแข็งคูณ 4 แล้วนะครับและโปเกมอนตัวต่อมานะครับขึ้น Gen 4 กันแล้ว นั่นก็คือเมกามิมิล็อปครับเมกามิมิล็อปเป็นโปเกมอนกระต่ายธาตุ normal กับธาตุต่อสู้นะครับโดยที่ว่าดั้งเดิมแล้วเนี่ยตัวมิมิล็อปร่างกายของมันเนี่ยที่เด่นๆเลยก็คือจะเป็นส่วนหูนะครับอันนี้ไม่ใช่ไส้กรอกแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมมันคือหูที่มีการปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ไป แล้วก็จะมีขนสีครีมมาพันตรงส่วนที่มีลักษณะคล้ายๆข้อต่อ คือการที่มันมีหูแบบนี้ร่างกายมีความเพรียวบางขึ้นแบบนี้นะครับก็ทำให้มันเป็นโปเกมอนที่สามารถต่อสู้ได้อย่างคล่องแคล่วมากยิ่งขึ้น หูของมันนั้นนะครับสามารถตวัดเหมือนแส้ฟาดศัตรูได้ด้วยนะ ซึ่งแส้อันนี้นะครับทุกคนก็นึกภาพออกเนาะมันใหญ่ขนาดนี้ก็จะต้องมีความรุนแรงอย่างมหาศาลแน่ๆ และในส่วนของตัวเมกามิมิล็อปนะครับนิสัยอย่างหนึ่งของมันคือแบบมันมีท่าต่อสู้แล้ว มันก็กลายเป็นโปเกมอนที่แบบดูจะหาเรื่องโปเกมอนตัวอื่นได้มากยิ่งขึ้นนะ ตรงนี้เขาว่ากันว่าพลังร่างเมกาเนี่ยเหมือนไปกระตุ้นสัญชาตญาณของการต่อสู้ของมันออกมา มันก็เลยแบบว่าชอบต่อสู้มากยิ่งขึ้น แม้อีกฝ่ายหนึ่งจะไม่ค่อยอยากต่อสู้ บางครั้งเมกามิมิล็อปมันก็ไปบังคับให้อีกฝ่ายหนึ่งมาต่อสู้นั่นเองครับ และถ้าดู status ของเมกามิมิล็อปนะครับก็เด่นในเรื่องของค่าพลังโจมตีกายภาพนะครับผม 136 เลย แล้วก็มี speed ที่สูง 135 อย่างนี้ เป็นโปเกมอนสายตีจ๋าเลยนะครับ ตีจ๋าแบบไม่ต้องหวังพึ่งความถึกกันเลย พลังป้องกัน 2 ด้านของมันแค่ 94 กับ 96 เท่านั้นเองอะเนาะ และ ability ของมันนะครับคือ Scrappy Scrappy เป็น ability ที่ว่าการโจมตีธาตุ normal กับธาตุต่อสู้นั้นสามารถโจมตีโดนโปเกมอนธาตุผีได้แล้วนะครับ นอกจากนั้นแล้ว ability นี้ยังทำให้ไม่โดนเอฟเฟกของ ability Intimidate ด้วยครับ ต่อมาเลยนะครับผมกับ Mega Grabrius ครับผม Mega Grabrius เป็นโปเกมอนความเร็วเสียงธาตุมังกรกับธาตุดิน โดยที่ว่าร่างกายของมันนะครับจะมีส่วนที่อันตรายที่สุดเลยคือส่วนแขนครับผม ส่วนแขนนี้ของมันเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นเหมือนคล้ายๆเคียวเลยนะครับ ดั้งเดิมแล้วเนี่ยกราเบียสแขนของมันจะมีความคล้ายกับแบบหูฉลามอย่างนี้มากกว่าครับ ซึ่งถามว่าสามารถใช้โจมตีได้ไหมด้วยผิวหนังสักๆของมัน ด้วยแรงโจมตีอันมหาศาลอย่างเงี้ยก็ใช้โจมตีได้ แต่ว่าไอตัวเมกากาเบรียสเนี่ยนะครับการที่มันกลายเป็นเคียวก็ทำให้มันสามารถที่จะโจมตีศัตรูได้แบบเอาตายอะครับคือด้วยการเป็นร่างนี้ด้วยเนาะมันก็มีนิสัยที่ดุร้ายมากยิ่งขึ้น มีความโหดเหี้ยมมากยิ่งขึ้น เวลาที่โจมตีอีกฝ่ายหนึ่งนะครับไอ้ส่วนเคียวนี้สามารถตวัดให้ร่างกายของศัตรูนั้นขาดเป็น 2 ท่อนได้ไม่ยากเลยครับก็เป็นโปเกมอนร่างเมกาอีกหนึ่งตัวนะ ถ้ามันอยู่ในร่างนี้ปุ๊บเนี่ยโปเกมอนเทรนเนอร์ก็จะคุมไม่ค่อยอยู่ครับต้องให้มันต่อสู้จนกว่าจะพอใจจนกว่าตัวของเมกากราเบียสนี้จะกลับคืนร่างเดิมครับทีนี้ค่า status ของเมกากราเบียสนะครับพลังโจมตีโคตรสูงนะครับผม 170 ใช่ไหมคือเป็นสายกายภาพที่ตีโคตรแรงนะครับแล้วก็มีค่า special ไว้ด้วยนะอันนี้เผื่อเอาไว้แบบให้คนใส่ท่าอื่นที่เป็นท่า special มาหรือเปล่านี่นะครับแล้วก็มีพลังป้องกัน2ด้านที่ผมใช้คำว่ากลางๆนะครับตัวของมันก็ไม่ได้ถึกอะไรขนาดนั้นแต่ทีนี้จุดเสียเลยนะครับตัวเมกากราเบียสเนี่ยผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนจะจำได้คนที่ชื่นชอบกาเบรียสแล้วก็อยากจะใช้ร่างเมกาของมันแต่บางทีอะครับใจเราอยากเล่นนะครับแต่ mechanic มันไม่อยากให้เราเล่นหรือไงนี่นะครับคือดั้งเดิมเนี่ยกาเบรียสมันมีค่า speed 102นะครับซึ่งถือว่าก็เกิน100ใช่ไหมแต่ว่าพอกลายเป็นร่างเมกาปุ๊บดูความคล่องแคล่วมันจะหายไปนะค่า speed ก็เหลือแค่ 92 นี้เท่านั้นเองครับและในส่วน ability ของเมกากาเบรียสนะครับก็จะเป็น ability Sand Force ครับผม Sand Force ก็คือถ้าเกิดว่าอยู่ในพายุทรายเนาะการโจมตีธาตุดินธาตุเหล็กแล้วก็ธาตุหินจะมีพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นได้ซึ่งเมกากาเบรียสทุกคนก็รู้แล้วนะครับว่าพลังโจมตีของมันสูงแค่ไหนถ้ามันอยู่ในพายุทรายอย่างเงี้ยเรียกว่ามีโอกาสที่จะโจมตีศัตรูทีเดียวร่วงได้ไม่ยากเย็นเลยเนาะและโปเกมอนตัวต่อมาก็จะเป็นเมกาลูคาริโอครับผมเมกาลูคาริโอเป็นโปเกมอนคลื่นพลังธาตุต่อสู้กับธาตุเหล็กโดยการเป็นร่างเมกานี้นะครับคือการที่ตัวลูคาริโอนั้นมีการเปล่งพลังออกมาเป็นรังสีแผ่ซ่านขยายตัวและทำให้เกิดขึ้นมาเป็นร่างนี้ที่จะปลุกสัญชาตญาณการต่อสู้ของลูคาริโอขึ้นมาและทำให้มันเป็นโปเกมอนที่สามารถต่อสู้กับศัตรูได้ดีมากยิ่งขึ้นเลยโดยที่การกลายเป็นร่างนี้ของมันนะครับสัญชาตญาณการต่อสู้ที่พุ่งถึงขีดสุดแล้วเมกาลูคาริโอนั้นเวลาที่มันต่อสู้กับใครจะไร้ซึ่งความปราณีเลยครับขึ้นชื่อว่าต้องต่อสู้แล้วนะครับก็จะใช้พลังทั้งหมดที่ตัวมันมีในการที่จะกำจัดศัตรูให้เละเทะกันไปข้างหนึ่งเลยซึ่งวิธีการต่อสู้ของมันก็จะเป็นการใช้พวกแบบคลื่นพลังเนาะคลื่นพลังก็สามารถโจมตีได้ดีแล้วนะครับนอกจากนั้นแล้วการต่อสู้ในระยะประชิดก็ทำได้ดีเช่นกันคือกำลังขาของมันเพิ่มขึ้นทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วนอกจากนั้นมือของมันก็มีแรงต่อยที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับเรียกว่าตาม lore story แล้วเป็นโปเกมอนที่ต่อสู้ได้ทั้งระยะประชิดแล้วก็ระยะไกลกันเลยนะและถ้าดู status ของมันนะครับ status พลังโจมตี2ด้านก็ใกล้เคียงกันนะอยู่ที่ประมาณ145กับ140ตามลำดับนะครับแล้วก็มีค่า speed ที่สูงเลยค่า speed อยู่ที่112อย่างนี้ก็ค่อนข้างการันตีการโจมตีก่อนได้แต่ค่าความถึกของมันนั้นอันนี้ขอไม่พูดถึงนะครับเป็นโปเกมอนที่ว่าต้องโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งให้ตายนะไม่งั้นเมกาลูคาริโออาจตายครับและถ้าพูดถึง ability ของเมกาลูคาริโอนะครับคือ adaptability ครับ adaptability คือทำให้การโจมตีที่เป็น STAB นะครับท่านนับของเมกาลูคาริโอก็คือธาตุเหล็กกับธาตุต่อสู้เนาะดั้งเดิมแล้ว STAB จะบวก damage 1.5 นะครับแต่ ability adaptability นี้จะทำให้บวกไป2เท่ากันเลยครับผมซึ่งพลังโจมตีของมันก็เยอะอยู่แล้วเนาะถ้ามี ability นี้ก็บอกเลยว่าโหดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งได้เลยและต่อมานะครับเมกายูคิโนครับเมกายูคิโนเป็นโปเกมอนต้นไม้เยือกแข็งธาตุพืชกับธาตุน้ำแข็งนะครับโดยที่ว่าร่างกายของมันนี้จะมีส่วนคล้ายๆแท่งผลึกน้ำแข็งที่งอกขึ้นมาตามร่างกายของมันเยอะเลยนะครับโดยที่ดั้งเดิมแล้วตัวยูคิโนเนี่ยมันจะยืน2ขาเป็นหลักเนาะแต่ว่าการกลายเป็นร่างนี้เนี่ยเหมือนร่างกายส่วนบนของมันจะใหญ่โตขึ้นจนทำให้ตัวเมกายูคิโนเนี่ยต้องเน้นการยืน4ขาเป็นหลักแล้วล่ะครับแล้วทีนี้ความน่ากลัวของมันก็คือว่ามัน มันสามารถที่จะสร้างพายุหิมะออกมาเพื่อโจมตีใส่ศัตรูได้ ซึ่งตัวของเมกายูคิโนอย่างเงี้ยก็ได้รับฉายาว่าเป็นปีศาจแห่งทุ่งหิมะนะการต่อสู้ของมันเนี่ยหนึ่งคือมันจะเน้นใช้พลังน้ำแข็งของมันในการที่จะแช่แข็งศัตรู หลังจากนั้นค่อยใช้ร่างกายอันใหญ่โตของมันโจมตีทางกายภาพทุบร่างกายของศัตรูที่เป็นน้ำแข็งนั้นให้เละกันทั้งเป็นได้เลยครับซึ่งพายุหิมะของเจ้าเมกายูคิโนนะครับเขาบอกว่ามีอุณหภูมิประมาณ-30 องศาเซลเซียสนะเพราะฉะนั้นโดนเข้าไปนี่ก็การันตีความแข็งได้เลยครับผมในส่วน status ของเมกายูคิโนนะครับก็จะมีพลังโจมตี 2 ด้านเท่ากันเป๊ะอยู่ที่ 132 ครับจะยิงแบบ Blizzard หรือจะใช้ท่าน้ำแข็งท่าพืชที่เป็นสายกายภาพก็โอเคเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นตัวผมนะผมว่าผมเล่นสาย special ดีกว่าครับผมเพราะ ability ของมันคือ Snow Warning ability Snow Warning คือเมื่อมันเปลี่ยนเป็นร่างเมกาใช่ไหมครับก็จะทำให้สภาพอากาศเปลี่ยนเป็นพายุลูกเห็บครับและทีนี้ตัวของมันก็สามารถยิง Blizzard โจมตีได้ 100% ครับผมโดยที่ว่าจุดเสียของไอ้ตัวเนี้ยคือค่า speed ที่ 30 นะค่า speed 30 เนี่ยถ้าเล่นใน Trick Room ก็น่าจะได้โจมตีก่อนนั่นแหละและความถึกของมันก็ไม่เลวนะครับ105 ทั้ง 2 ด้านเหมือนกันเนาะแค่อันตรายตรงธาตุไฟนั่นแหละครับถ้าเมกายูคิโนโดนการโจมตีธาตุไฟไปก็มีโอกาสร่วงแม้มันจะมีพลังป้องกันระดับ100ก็ตามและตัวต่อมาเลยนะครับผมตัวสุดเท่ของใครหลายๆคนครับผมเมกาเอรูเรโดครับเมกาเอรูเรโดเป็นโปเกมอนใบมีดธาตุพลังจิตกับธาตุต่อสู้นะโดยที่ตัวนี้นะครับก็จะมีความเท่จากภายนอกเทียบกับเอรูเรโดดั้งเดิมแล้วก็โอเคพอกลายเป็นร่างเมกาปุ๊บติดผ้าคลุมแล้วก็ใบมีดที่แข็งของมันนั้นก็จะมีความเฉียบคมโดยที่ตัวของมันนี้นะครับมีพลังจิตที่สามารถจับความคิดของอีกฝ่ายหนึ่งได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าโปเกมอนตัวไหนก็ตามจะมาต่อสู้กับเมกาเอรูเรโดนะก็จะเสียเปรียบในแง่ที่ว่ามันสามารถอ่านการเคลื่อนไหวได้ครับอ่านการเคลื่อนไหวเพื่ออะไรเพื่อที่จะหลบการโจมตีแล้วก็สวนการโจมตีให้อีกฝ่ายหนึ่งตั้งตัวไม่ทันหรือถ้าเกิดว่าเมกาเอรูเรโดมันต้องการที่จะพุ่งเข้าโจมตีเผด็จศึกมันก็สามารถโจมตีได้อย่างแม่นยำอีกฝ่ายหนึ่งก็คือจะหลบได้ค่อนข้างยากเพราะว่ามันสามารถอ่านความคิดแล้วก็รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั้นจะเคลื่อนที่แบบไหนนะครับจุดเด่นของมันคือการโจมตีด้วยไอ้ส่วนใบมีดข้อศอกเนี่ยแหละครับโดยมันจะสามารถยืดหดได้นะครับอันนี้ก็ส่งผลต่อเรื่องของการโจมตีได้ตามสถานการณ์เช่นกันนะครับในแง่ของการต่อสู้นะครับตัวมันถือว่าเป็นโปเกมอนที่มีมารยาทในการต่อสู้ดีนะครับเอาเป็นว่ามันต่อสู้กับโปเกมอนแล้วก็ไม่มีการทรมานโปเกมอนนะถ้าจะชนะก็คือชนะกันซึ่งหน้านะครับไม่ใช้แผนสกปรกใดๆในการต่อสู้กับศัตรูเลยครับและในส่วนของค่า status เมกาเอรูเรโดนะครับก็เป็นสายโจมตีกายภาพจ๋าเลยนะครับด้วยความเป็นสายนักสู้เนาะถ้าเทียบกับของเมกาเซอร์ไนแล้วเมกาเซอร์ไนก็จะออกเป็นสาย special ไปครับโดยการที่มันเกิดมาคู่กันแบบนี้แล้วเล่นสายคนละสายกันผมว่าก็ไม่เลวครับผมและทีนี้ในส่วนค่า speed ของมันก็โอเคนะครับอยู่ที่110ก็ถือว่ามีความเร็วที่พอสมควรแหละและส่วน ability ของมันก็จะเป็น inner focus ครับผม inner focus ก็จะทำให้เมกาเอรูเรโดนั้นไม่ติดชะงักเวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งโจมตีเข้ามาเนาะและ inner focus นี้ก็จะทำให้ตัวของมันไม่โดนเอฟเฟกของ ability intimidate ด้วยครับและตัวต่อมาเลยนะครับคือเมกาทาบุนเนะครับเมกาทาบุนเนะเป็นโปเกมอนรับเสียงธาตุ normal กับธาตุ fairy นะครับดั้งเดิมแล้วทาบุนเนะมีแค่ธาตุ normal เนาะแต่ว่าพอกลายเป็นร่างนี้ปุ๊บมีธาตุ fairy เพิ่มเข้ามาครับซึ่งสังเกตได้ว่าร่างกายของมันก็จะมีการเปลี่ยนสีไปด้วยนะครับดั้งเดิมทาบุนเนะจะออกชมพูชมพูหน่อยแต่ว่า พอกลายเป็นร่างเมกาปุ๊บก็จะมีความขาวสว่างๆขึ้นมา แล้วทีนี้ถ้าเราสังเกตส่วนหูของมันก็จะมีเป็นคล้ายๆหนวดออกมาเนาะซึ่งหนวดตรงนั้นนะครับสามารถล่วงรู้สภาพร่างกายของอีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับโดยการล่วงรู้สภาพร่างกายแบบนี้หมายความว่าถ้าเกิดว่าต่อสู้กันในฐานะพวกพ้องเมกาทาบุเนะก็จะสามารถ support พวกพ้องได้เป็นอย่างดีว่าเพื่อนพ้องของเราจะแย่แล้วนะเราก็อาจจะต้องใช้ท่าที่เป็นการรักษาเพื่อนของเราให้เพื่อนของเรากลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งหรือถ้าเกิดว่าไม่ใช่ในแง่ของการต่อสู้นะครับถ้ามันสัมผัสได้ว่าโปเกมอนตัวไหนอยู่ในอันตรายอย่างเงี้ยมันก็ใช้ร่างเมกาของมันนี่แหละครับในการที่จะรับรู้แล้วก็รักษาโปเกมอนตัวนั้นได้เป็นอย่างดีเลย ซึ่งการรับรู้ของเมกาทาบุเนะเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นการรับรู้ผ่านชีพจรนั่นแหละครับว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีชีพจรแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะแล้วตัวของเมกาทาบุเนะควรจะทำอะไรตัวของมันก็จะตอบรับตามที่ควรจะเป็นนะครับซึ่งสัมผัสอันเฉียบคมของเมกาทาบุเนะอันนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าเป็นแบบไข่ที่กำลังจะฟักอย่างเงี้ยมันรู้ได้เลยว่าอีกแป๊บหนึ่งจะฟักแล้วอย่างเงี้ยก็ให้สัญญาณกับโปเกมอนเทรนเนอร์ที่มีไข่โปเกมอนติดตัวมาได้ครับและค่า status ของเมกาทาบุเนะนะครับก็จะมีพลังป้องกันที่โดดเด่นนะครับพลังป้องกัน2ด้าน126แต่ว่าในส่วนค่าพลังโจมตีไม่สูงเลยเนาะถ้าเกิดว่าจะใส่ท่าโจมตีซะหน่อยก็คงเป็นท่าโจมตีสาย special เป็นหลักครับเท่าที่เล่ามาเท่าที่ดูภายนอกของมันค่า status อย่างเงี้ยเหมาะแล้วนะครับดูแล้วไม่ใช่โปเกมอนสายลุยเลยและ ability ของมันก็ไม่ใช่สายลุยเช่นกันนะครับคือ Healer Healer เนี่ยเป็น ability ที่ว่าทำให้เรามีโอกาสที่จะรักษาเพื่อนพ้อง เวลาที่เพื่อนพ้องของเราติดสถานะผิดปกติครับและตัวต่อมาตัวสุดท้ายของโปเกมอนร่างเมกาที่มีณเวลานี้นะนั่นก็คือเมกาดีแอนซี่ครับเมกาดีแอนซี่เป็นโปเกมอนอัญมณีธาตุหินกับธาตุ fairy ซึ่งเจ้าตัวนี้ดั้งเดิมแล้วมันก็เป็นแบบว่าดีแอนซี่ที่เป็นนางพญาของพวกเมเลซี่ใช่ไหมพอกลายเป็นร่างเมกาปุ๊บพลังอัญมณีมีการปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปให้มีความสวยงามที่มากยิ่งขึ้น โดยที่ว่าเมกาดีแอนซี่นี้นะครับดูจากอัญมณีของมันแล้วเขาบอกว่าประกายแสงสีชมพูที่ออกมาจากร่างกายของโปเกมอนตัวนี้นะครับสวยที่สุดในโลกก็ว่าได้เลยครับผมอันนี้ก็คือไม่ใช่คำพูดเกินจริงนะผู้คนใดๆก็ตามที่แม้จะไม่ได้เห็นตัวจริงเห็นแค่ภาพอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกได้เลยว่าประกายแสงของโปเกมอนตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับซึ่งตัวของมันมีความสามารถในการที่จะรวบรวมคาร์บอนที่อยู่ในอากาศมาอัดรวมที่2มือและทีนี้สามารถใช้ในการยิงเพชรโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยครับซึ่งคุณเธอก็มีฉายานะครับที่อาจจะมีโปเกมอนเทรนเนอร์เห็นว่ามันสวยงามดีก็จะมีการตั้งให้ว่าคือเจ้าหญิงสีชมพูครับด้วยการที่ดูภายนอกแล้วมันก็เป็นโปเกมอนที่แบบมีหน้ามีตาเหมือนมนุษย์ที่สวยงามแล้วก็น่ารักนะครับแล้วก็ภาพรวมดูแล้วมีความสูงส่งและสวยงามมากๆฉายาเจ้าหญิงสีชมพูก็ดูแล้วจะเป็นฉายาที่เหมาะครับและค่า status ของเมกา DNC นะครับพลังโจมตี2ด้าน160พลังป้องกัน2ด้าน110นะและค่า speed 110อันนี้ถือว่า status โดยองค์รวมโอเคนะครับคือเป็นโปเกมอนมายาเนาะและกลายเป็นร่างเมกาแบบนี้ด้วย status จะอยู่ในทรงนี้ก็คงไม่แปลกอะไรครับและ ability ของเจ้าเมกา DNC นี้นะครับคือ Magic Bounce นั่นเองครับ Magic Bounce ก็จะเป็น ability ที่ว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งใช้ status move โจมตีใส่เรามาปุ๊บการโจมตีนั้นจะไร้ผลแล้วก็สะท้อนเอฟเฟกต์นั้นกลับไปหาอีกฝ่ายหนึ่งได้ครับก็จะหมดไปนะครับผมสำหรับโปเกมอนร่างเมกาที่เหลือทั้ง12ตัวที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังกันใน part 4นี้นี่เองครับทีนี้มีแถมให้นิดนึงครับผมว่า มันจะมีโปเกมอนที่ออกมาช่วง Gen 6 Gen 7 นั่นแหละครับว่ามันเป็นโปเกมอนที่หลายๆคนก็สงสัยว่ามันมีความเป็นร่างเมกาเหมือนกันนะนั่นก็คือกราดอนกับไคออก้านั่นเองครับกราดอนกับไคออก้าเนี่ยมันจะมีร่างที่เราเห็นมาตั้งแต่ Gen 3 ใช่ไหมครับแล้วทีนี้พอขึ้น Gen 6 ภาครีเมคของ Omega Ruby Alpha Sapphire ปุ๊บมันมีร่างที่เป็นเกนชิหรือก็คือร่าง Primal เนาะซึ่งอันนั้นนะครับทำให้มันมี base stat รวมเพิ่มขึ้น100ครับผมจาก670กลายเป็น770ใช่ไหมแล้วทีนี้กราดอนอย่างเงี้ยพอกลายเป็นร่างเกนชิปุ๊บมันเพิ่มธาตุไฟเข้าไปด้วยนะครับซึ่งการที่เพิ่ม status 100 อย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีการเปลี่ยนฟอร์มแล้วก็เปลี่ยนรูปลักษณ์ไปด้วยมันก็เลยดูแล้วเฮ้ยมีความเป็นคอนเซปต์ร่างเมกาอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งตัวนี้ก็ต้องย้ำให้นะครับว่าเกนชิกราดอนกับเกนชิไคโอกาไม่ใช่โปเกมอนร่างเมกาแต่ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยมันก็แอบไปมีความคล้ายกับเมกาเรคควอซ่าด้วยนะครับคือประมาณว่าเมกาเรคควอซ่ากับเกนชิกราดอนเกนชิไคโอกาเนี่ยมีสเกลพลังที่ใกล้เคียงกันแต่ผมก็ต้องพูดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเรคควอซ่าก็อยู่เหนือไอ้2ตัวนี้อยู่ดีครับและมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่แถมให้ได้นะครับนั่นคือซาโตชิเก็กโคงะครับซาโตชิเก็กโคงะนะครับก็ชื่อบอกอยู่เนาะไม่ใช่เมกาเก็กโคงะไงแต่ว่าที่จริงแล้วนะครับรูปลักษณ์ของมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเนาะแล้วทีนี้ base stat ก็จะมีการเพิ่มขึ้นด้วยซึ่ง base stat ไม่ได้เพิ่มแค่100เดียวนะครับตัวเก็กโคงะเนี่ยมี base stat อยู่ที่530พอกลายเป็นซาโตชิเก็กโคงะปุ๊บ base stat รวมกันเป็น640ครับผมขึ้นมา110กันเลยนะและด้วยความที่ว่ามันมาตอน Gen 6 พอดีเนาะที่มีการพูดถึงโปเกมอนร่างเมกาหลายๆคนก็จะคิดว่าเฮ้ยคอนเซปต์ของไอ้ตัวนี้มันก็คือร่างเมกานั่นแหละนะแต่ที่จริงแล้วถ้าอธิบายตาม lore story เลยคือมันเป็นเก็กโคงะที่เป็นตัวตนอยู่เมื่อในตำนานมาแล้วครับผมแล้วคนที่มาปลุกร่างอันสูงส่งของมันที่เป็นร่างในตำนานนี้ก็คือพี่ซาโตชิของเราในอนิเมะนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นร่างพิเศษที่เป็นของซาโตชิก็ขอไม่นับว่าเป็นโปเกมอนร่างเมกาตรงๆนะครับแม้ผมพอจะสัมผัสกลิ่นอายของร่างเมกาที่มาจากเจ้าซาโตชิเก็กโคงะนี้ได้เล็กน้อยครับก็หมดไปแล้วนะครับผมสำหรับโปเกมอนร่างเมกาทั้งหมดทั้งมวลนะครับ48 ตัวที่ทำมา4 part นะแต่ละ part ก็จะนานหน่อยนะครับ20 นาที up อย่างนี้แล้วรู้สึกว่าท่านผู้ชมก็จะชอบกันด้วยนะอันนี้ผมขอบคุณมากจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวคลิป Pokédex ต่อไปก็คงกลับมาสู่กระแสของโปเกมอน Gen 6 แล้วแหละยังไงก็ตามนะครับใครที่ติดตามซีรีส์ Pokédex กันมาเนาะก็อยากให้ติดตามกันต่อไปหรือใครที่เพิ่งได้รู้จักหมูเก่งผ่านซีรีส์ของพวกโปเกมอนร่างเมกานี้ก็ไปไล่ดูตอนเก่าๆแล้วก็ไล่ดูกันตอนจากนี้ไปได้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับที่ติดตามกันมาถึง4 part เลยเนาะซึ่งทั้งคลิปนี้ด้วยแล้วก็ทั้ง4 part ที่ผมได้ทำไปด้วยถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปโปเกมอนร่างเมกา part 4นี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ